อะไรนะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง มันไล่ดีนิวนี่
แบบยังไม่ตายเหรอ
เอ้ยมัน ไล่อีกแล้ว พี่ลีน่ะตายยังอะ ซอมบี้โดนบัฟปะเนี่ย โหดจัดซอมบี้ ดูดิมันปีนมันกระโดดได้หมดอะ
จะป้องกันให้มา
คือเหมือนมันรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะขนาดอยู่นิ่งๆอะ และดีก็ไม่มีอาวุธระยะประชิดซะด้วย ก็ดันทิ้งให้ชาไปแล้ว
แม่ของแม่ชาบ้าง
เอ้ยมาอีกแล้ว ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ snake oil มา ยัด snake oil เข้าปาก จะรอดไหมเนี่ยกู
เอาดินตายเหรอ
โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้ยนั่น โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูดิมันกระโดดปีนได้หมดอะตอนเนี้ย
เออซอมบี้โคตรโหดเลย
มันไปบั๊กอะไรหรือ
เออซอมบี้ปีนขึ้นนี้ได้ไงอ่ะ
ปกติมันปีนขึ้นไม่ได้
เล่นเล่นหมด
ดีอยู่ ไปหนึ่งเดี๋ยวช่วยไปบอส
ต้องชาคอน
ช่วยไปบอสก่อนก็ได้ เอ้าเสีย
เดี๋ยวไป
อ๋อมัน
ไหม
หาเรื่องให้
ใช้ยามันใช้ยาในตัวไป ได้ดู ปึ๊บ เห็นไหมพูดมากไปจะไม่ชุบชา
เอ้าช้าไปไหนอ่ะ แล้วดินอ่ะ อ๋อ
โอ้ยตกใจหมดเลย ใช่ไหม เออ
ใครวะใครอ่ะ ใครอ่ะแบบไม่รู้เลยเนี่ย
ใครอ่ะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆจริงๆดูเฮลอัน
เอาอีก
เอาช้าไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเลยไปไหนคิริน
โหเลยไปไหนนะเอ้า
อัปเดต
เด็กหนี โอ้โหตายคู่เลย เดี๋ยวเอ้ยมาอีกตัวนึง
อุ้ยเบคอนเข้มเข้มเข้มคุย ไปดูเข้มเข้มแบบโคตรเนียนอ่ะดูดิ
โอ้ ดินไม่ต้องสนใจฝั่งนี้ดิ
เนี่ยนะเข้มเนียนทุกพูดเข้มอยู่ตรงนี้
ฝั่งนู้นเลย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวเก็บแบงค์ให้เอาให้
เอ๊ะ
โอ้โหเสียดายม้ามากเลยอะ
มันมีม้าอยู่นั่น
มา ไอ้แน่
อยู่ดีๆมันไม่ติด
เฮ้ยมันไม่ติดยังไงวะ
ปวดแล้วไปนู่นเลย
แต่เสียงดัง เนี่ยเพราะแบบเนี้ยคนอื่นถึงไม่ชอบเล่นกับทาง เอาพูดเอง เอาเงิน
เดี๋ยวไปซื้อถ่าน
ไปเลยนะครับนี่บักม้าบินนะครับบักที่เทพที่สุดในเกม
เดี๋ยวแบมมา20,000เลยนะ
อุ้ยหมู่บ้าน
นี่มันมีบ้านกระสุนอยู่เนี่ยบ้านกระสุน เฮ้ย
ได้ได้
รถ
หาไปก่อนดีกว่า
เก็บมาไว้
อุ้ย
โอ้ยใจเย็นพี่ สับหัวสับหัวแป๊ก
อุ้ย
เลือดซอมบี้ สับหัว สับหัวสับหัว
โหไปไหนเนี่ย
สับหัว มาเลยน้อง เฮ้ยจะไปไหนโอ้โหเกลียดดูมันวิ่ง วิ่งอะไรของมันไม่รู้ แล้วก็ได้ไรเฟิลจาก
วิ่งซ้ายขวาเลยอะ
แบบบอสเอาไรเฟิลไหม
โอ้ยแบบนี้แล้ว
มีละ เก็บไปขายดีกว่า
จริงอ่ะมาก็ จีนเปิดธนาคารได้ยัง
ฮะ สวัสดีครับผู้ สวัสดีครับผู้สวัสดีครับผู้ แล้วใครมาบึ้มธนาคารเนี่ย
เออมันเบิ่มไง ซอมบี้ไอ้นั่นเบิ่มพอดีแล้วมันก็เปิดธนาคารให้เลย
เกลียนจัด
มันไม่มันอยู่ข้างนอกไงแล้วทีนี้มันเบิ่มแบก็เลยได้เลย
อยากรู้ว่าหมาป่ากับ
ไม่ต้องค่ะ
เออ โอ้ย โอ้ย
เออ
จะตายจะตาย
ตายตายตายดีๆตายซะดีๆ
โอ้ย เกือบ
พี่ฝนตกแบบนี้รถไฟฟ้ามันไม่ช็อตหรอ
ยังไงเจอหมู่บ้าน
เออ
เครื่องเล่นอะ
อันนี้เจอแล้ว
ไป
วับกระโดดก่อนเลย
หรือเปล่าหรือว่าเป็นพ่อเปิดแลบนี่ล่ะ น่าจะเป็นเพราะเปิดแลบ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
นี่ นี่ขอปืน
อุ้ย
ก็คิดว่าหมดแล้วก็คิดว่าหมดแล้วก็คิดว่าหมดแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่
โอ้ย
ใจเย็นพี่เอ้ามันตีแล้วมันยังไม่ถึงเนี่ยเน็ตดูเถื่อนจัด
พี่ไปได้วิ่งอย่างเร็ว บึ้ม
ดึงดึงดึงแบไปแล้ว
โอเคไปแล้วเหมือนกัน ไปตายแล้ว นายเห็นไหมบอสอยู่น่ะ
โอ้ย
มืดเฉย
ออกมาพอดีวะ
โอ้ยังพูด
ไอตาโตจะไหวไหมน่ะ
อุ้ยมึงที่ขายของอ่ะ
ถ้าเจอหมู่บ้านไม่ต้องลุยบาย โหไม่มี ตัวน้อย
โอ้ยมามามาอย่าพยศมา
โจทย์พึ่ง
ไอ้มาน้อย
เลือดยูนิคอร์น
โอ้หมาป่าสามตัว มันวิ่งช้ามากเลยวะ
หวัดดีมันไพน้อย แตก
เกมมาดินดินดูมาดินมาดินดินดู
มาดินดินดินดูมาดินดินดินดู
ถ้าถึงหมู่บ้านแล้ว
อาแบร์ถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ย มาก่อน
สวย
ดีชอบ
ไม่ใช่
อุ้ยชื่อยิงแม่น ฮะฮะมันยังไม่ตายเหรอ
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน
ไอ้มันยังยิงดิน
พอตายตายตายแล้ว
หน้าม้า
โอเคตายแล้วหนึ่ง
ป้อมตายแล้ว ตายสองแล้ว
ถ้าเปิดเท
ตายสองแล้วใช่ไหม
จะเปิดเทสลาแล้วก็ได้นะ
เพลงมาแล้ว
โอ้แล้ว
โอ้ยเอฟเฟกต์แป๊บนึงปรับกราฟิกก่อน
พระ โคตรหลอนเลย
โอเคพอปรับกราฟิกแล้วภาพก็ไม่อะไรเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ทาน จะลองเดินไปนู่นเลยนะ บัม
โอ้ยใจเย็นพี่
ใจเย็นครับ ฉลองฉลอง
ได้
ฉลองแห่งความชัยชนะ ฉลองแห่งความชัยชนะชัยชนะทิ้งทุกอย่างทำรถออกให้หมด ในเวลาที่กำหนด
เตล่ามาแล้วก็บ้าแล้วเตล่าอยู่ไหน
ไม่รู้
เตล่าอยู่ไหน
เดี๋ยวดีนเตรียมปืนไฟฟ้ารอนี่ก่อน มาแล้วมาแล้ว
โอ้มันมาแล้ว
เอา
รอบนี้ที่จะยิงเบาหน่อยนะเพราะไม่ได้ใช้นักเอาชีวิตรอดบ้าแล้ว
แป๊ก
ตาย easy เดี๋ยวมี แตก โอเคจบเกมวันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ